และในที่สุดโลกใบนี้ก็ต้องจดประวัติศาสตร์ไว้ว่าทองคำหนึ่งแท่งณเวลานี้วันนี้นะครับ มีราคาทะลุเกิน สองพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ เท่ากับทองหนึ่งแท่งตอนนี้มีมีมูลค่าสูงถึงนะฮะสามสิบสี่ล้านบาทเข้าไปแล้วครับนะฮะ สำนักข่าวบลูมเบิร์กนะครับเขาไปเก็บสถิติออกมานะฮะแล้วสถิติออกตรงนี้ที่ออกมานี่นะครับปรากฏว่าราคาทองคำ spot ก็คือราคาทองคำที่ส่งมอบทันทีบางคนอาจจะเรียกว่าราคาปัจจุบันก็ได้มันมีราคาขึ้นไปเป็น new high เมื่อสองวันก่อนเนี่ยเกิน สองพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ในขณะที่ราคาทองคำล่วงหน้าหรือว่า Gold Future เนี่ยมันมีราคาขึ้นไปแตะ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์อันนี้เอากลมๆก็เป็นสถิติสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์และอย่างที่ผมรายงานไปว่าในเดือนสิงหาคมเนี่ยราคาทองคำส่งมอบล่วงหน้า Gold Future เนี่ยทำสถิติขึ้นมาห้ารอบ Gold Spot นะราคาส่งมอบราคาทองคำส่งมอบทันทีทำสถิติขึ้นมา New High เนี่ยสามรอบก็เลยมีคนไปจับสถิติเลยครับว่าไอ้เจ้าทองคำหนึ่งแท่งแหมบังเอิญผมก็ไม่มีซะด้วยเนี่ยฮะไอ้ทองคำหนึ่งแท่งที่ท่านผู้ชมเห็นกันเป็นทองแท่งๆนี่นะเป็นแบบใหญ่ๆเป็นเรียกว่า gold bar นี่นะครับซึ่งส่วนใหญ่ทองคำแท่งหรือ gold bar ขนาดไซส์อย่างเงี้ย คนที่จะถือครองได้เก็บได้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นธนาคารกลางหรือเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศอยู่ในธนาคารกลางแต่ละแห่งนะครับส่วนทองแท่งในร้านขายทั่วไปก็มีฮะเป็นแท่งสี่เหลี่ยมๆเงี้ยแต่ว่าถ้าเราวัดขนาดมาตรฐานที่เก็บกันในทุนสำรองระหว่างประเทศเนี่ยนะครับปรากฏว่าวันนี้ไอ้ทองคำแท่งไซส์นั้นเนี่ยนะฮะมีมูลค่าสูงถึงหนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐ ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนั่นก็แสดงว่าตอนนี้ทองคำแท่งหนึ่งแท่งตรงนี้มีราคาทะลุเกินสามสิบสี่ล้านบาทเข้าไปแล้ว เหลือเชื่อครับ นี่เป็นราคาประวัติศาสตร์ของทองคำแท่งที่เก็บเอาไว้ในทุนสำรองระหว่างประเทศเพียงแค่หนึ่งแท่งเท่านั้นเองนะฮะทีนี้ด้วยตัวเลขตรงนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันก็เลยส่งต่อทำให้ตอนนี้นะฮะ ธนาคารกลางต่างๆซึ่งมักจะเก็บทองคำแท่งไซส์มาตรฐานตามทุนสำรองระหว่างประเทศเนี่ยนะครับก็จะมีมูลค่าของทองทองคำแท่งเมื่อเทียบต่อหนึ่งแท่งเนี่ยสูงสุดอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหรือเป็นราคาประวัติศาสตร์เหมือนกันถ้าเทียบถอดมาเป็นราคานะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันนี้ราคาทองคำทะยานขึ้นไปเท่าไหร่แล้วทราบไหมฮะ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่พอดีเมื่อคืนเนี่ยมีการทำกำไรออกมาประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เศษแต่เอาละก็ยังไม่ต่ำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็หมายความว่าราคาทองคำที่ตั้งแต่ต้นปีจนถึงเมื่อคืนที่ผ่านมาตอนนี้วิ่งอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และเป็นเดือนที่ตอนนี้เรากำลังจะพูดถึงว่า เดือนสิงหาคมทองคำก็แรงนะฮะตลอดทั้งปีนี้ก็อาจจะเป็นปีที่ตอนนี้ทองคำเนี่ย มีภาวะราคาที่ให้ผลตอบแทนน่าจะดีที่สุดในในช่วงประมาณกว่าสามปีขึ้นไปเดี๋ยวอันนี้จะได้ยืนยันกันอีกครั้งหนึ่งแต่เดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับดังนั้นแล้วนี่นะครับการคำนวณโดยสำนักข่าวบลูมเบิร์กที่เขาไปเอาตัวเลขเก็บมาทั้งหมดเลยเนี่ยฮะก็เลยมองว่าในขณะนี้มีโอกาสสูงเหมือนกันที่ทองคำแท่งหนึ่งแท่งเนี่ยนะฮะ จะมีราคาเพิ่มสูงขึ้นต่อไปอีกณขณะนี้มันเป็นสถิติเรียบร้อยว่ามันถึงหนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วก็คือตอนนี้ถ้าเราเอาเงินบาทไทยใช่ไหมบางคนเอาสามสิบสี่ก็ได้บางคนเอาสามสิบห้าก็ได้นะแต่วันนี้อ่อนมาน่าจะแตะสามสิบห้าเอากลมๆแล้วกันแต่ว่าทองคำหนึ่งแท่งตอนนี้สามสิบห้าล้านบาทคือถ้าใครมีนะครับเท่ากับคุณมีสามสิบห้าล้านบาทหนักๆเลยนะฮะอยู่กับมือหนึ่งแท่งแต่ส่วนใหญ่ทองแท่งพวกนี้จะอยู่ในทุนสำรองระหว่างประเทศซึ่งถูกเก็บเอาไว้ที่ธนาคารกลางของแต่ละประเทศนะครับทีนี้มันจะแพงต่อไปไหมก็แน่นอนครับก็ขึ้นอยู่กับอะไรฮะราคาทองคำในตลาดอย่างที่บอกไปครับว่าช่วงนี้ราคาทองคำนั้นปรับเพิ่มขึ้นสูงขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับดังนั้นมีโอกาสความเป็นไปได้สูงเหมือนกันที่ราคาทองคำนั้นจะไปต่อและเมื่อไปต่อก็จะส่งผลให้กับราคาทองคำแท่งหนึ่งแท่งเนี่ยนะฮะหมายถึงที่อยู่ในทุนสำรองระหว่างประเทศนะฮะจะมีราคามากกว่านี้ แต่คิดดูสิครับว่ามันใช้เวลานานพอสมควรนะฮะที่หนึ่งแท่งจะขึ้นมาแตะระดับหนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐโดยเทียบจากราคาตลาดในปัจจุบันและท่านผู้ชมคิดดูก็ว่าตอนนี้สถาบันการเงินหลายแห่งเนี่ยประเมินราคาทองคำในอีกประมาณตอนนี้ต้องหักกลบออกไปประมาณสักสองเดือนมันจะเหลืออีกประมาณสิบเดือนข้างหน้าอย่างเช่น ยู บี เอส เอ จี เขาบอกว่าจะไปถึง สามพัน ดอลลาร์ซึ่งตอนนี้อยู่ สองพันห้าร้อย เห็นไหมครับเห็นไหมนั่นแสดงว่ามีโอกาสครับ ทองคำแท่งใหญ่ๆมาตรฐานไซส์ของธนาคารกลางเนี่ยจะเกินกว่าหนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐในอีกประมาณ หกถึงสิบสอง เดือนข้างหน้านะครับอ่ะเสียดายละเราไม่มีแล้วก็ดูเหมือนจะมีไม่ได้ด้วยเพราะว่ามันหนักเหลือเกินนะครับสำหรับทองคำนะครับ